มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วาววา ณิชชา ที่ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์นะคะ ซื้อบ้านหลังใหม่ให้คุณแม่ แห่ส่องเลขที่บ้านค่ะ วาววาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับคุณแม่แล้วก็น้องชาย ด้วยการซื้อบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่ เจ้าตัวเผยซื้อเงินสดจากการทำงานทั้งปีอย่างหนักหน่วงค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆของนางเอกสาวสวย เซ็กซี่เบาๆ วาววา ณิชชานะคะ ที่ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่แล้วก็น้องชายคนเล็ก ด้วยของขวัญชิ้นใหญ่อลังการเป็นบ้านหลังใหม่สวยงามมากค่ะ ซึ่งการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้นะคะ วาววาได้มาออกรายการตีท้ายครัวทางช่อง สามสิบสาม ที่มีมดดำ โอภัคจิรา แล้วก็อาร์ตพลังธรรม เป็นพิธีกรร่วมแสดงความยินดีเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ ซึ่งวาววาเองได้เปิดเผยว่าบ้านหลังนี้เธอตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้กับแม่เพราะว่าอยากให้มีอยู่อย่างมีความสุขในทุกๆวัน พร้อมกับบอกเพิ่งจะซื้อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เป็นการซื้อด้วยเงินสดที่เก็บมาตลอดทั้งปี จากการทำงานทุกวันนะคะ และบอกอีกว่าน้องชายคนกลาง เป็นคนออกแบบตกแต่งภายในให้บ้านดูสวยงามมากยิ่งขึ้น หลังจากที่คุณแม่ได้เห็นบ้านหลังใหม่แล้ว วาววาลูกสาวถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ดีใจที่ทำให้คุณแม่มีรอยยิ้มมีความสุข ทางนี้นะคะ วาววาบอกว่าเธอมี plan จะไปอยู่ต่างประเทศ แต่คุณแม่ยังคงอยู่เมืองไทย คงต้องไปไปมาๆเพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fish Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ